สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิด BiciThai นะครับผม ตอนนี้วันนี้เราก็ครบ100 subscribe แล้วนะครับ ก็มีพี่ๆจากทีมวินเทจรามาทูนะครับ มาเป็นเรียกว่าสักขีพยานในการจับรางวัลครบ100 subscribe นะครับ โดยของรางวัลนะครับ มาดูของรางวัลกันก่อนว่าของรางวัลที่จะจับวันนี้คืออะไรนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเสื้อ
เจอซี่
จะเป็นเสื้อนะครับ เป็นเจอร์ซี่ของทีม Barnesto นะครับ Nalini Barnesto ไซส์5นะครับ
ปักโล
แคมปาโนโยเนี่ยครับ ของแท้จากอิตาลีนะครับ เป็นของมือสองนะครับ ก็เป็นของแอดเองเก่าเก็บมานะครับ
เก็บได้ข้างหนนหลับยศ
ก็ <laughs> ไม่ใช่นะครับ พร้อมกับฉลากนะครับฉลากที่
เก็บได้จาก นักปั่นแชมป์
แอดทำมาแล้วนะครับ แอดทำมาแล้วนะครับก็จะมีรายชื่อครบทุกคนครับ
ปั่นที่เสีย
ที่กดไลค์ YouTube กดติดตามมานะครับ
อะไรครับ
อืม
ทีมบาเนสโต
ครับผม แนะนำทีมพี่ๆพระรามสองนิดนึงครับผม
ครับ
ครับผมสมหมายครับ
โอ้พี่สมหมายครับ
สู้ๆครับ
ผมคีครับ
เฮียคีครับผม
ผมชะลอครับ
พี่ชะลอครับ รามาทูครับ
เล็กรามาทูครับ
อาเล็กรามาทูครับผม
เล็กเซรามิก
ผมวิรัตครับ
โปวิรัต
โอวิรัต
พระรามสองครับผม
ต้องบอกโปรด้วยเหรอ
ครับ
พร้อมกับเจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านคุณแตงร้านกาแฟบ้านๆเทียนทะเลนะครับบางขุนเทียนชายทะเล
ผู้ภาค
ไม่กลับไม่ไล่
เอาผู้ภาคด้วยเลยคุณวิทย์
<laughs> ก็จะให้คุณแตงนะครับ ช่วยจับฉลากนะครับผม
เพื่อเป็นเกียรติในงาน
ใคร
เพื่อเป็นเกียรติ
นี้
ใครจะได้เป็นเจ้าของเสื้อตัวนี้
เพื่อ ขยับขยับหน่อย
โอเค
ครับผม
โอเค
ขยับขยับหน่อย
ใส่กระบอกไหมวะ
เอานะครับ
อาจารย์เลยหนึ่งสองสามอ้าวั
ก็ รางว ลเสื้อ Barnesto นะครับ 1ตัวจะเป็นของใคร100
เพื่อเป็นเกียรติ
subscribe BiciThai
ห้ามมองห้ามมอง
จับขยับหน่อยเจ้าของบ้านจับเองได้เชื่อผมดิ
เจ้าของร้านกาแฟบ้านๆเป็นคนจับนะครับผม คุณแตงจับจับได้แล้วเปิด
โชว์เลย
ได้แล้ว
เลยครับ
โชว์ขึ้นมา
ครับ
ได้ใครเอ่ย
โชว์ขึ้นมา
ให้ดู
ชื่ออะไร
ได้ใครครับผม
ใครเอ่ย
คุณชาญชัย
โอ
โอ้
ไม่มาด้ว้ย
นามสกุลอะไรครับเนี่ย
พานุวัฒน์ป่ะ
พานุ
พานุพัฒน์ครับผม
โอ้
อ้าว
คุณชาญชัยพานุพัฒน์
ถ่ายได้พอดีเนี่ย
ได้ครับผม
ตอนนี้อยู่เชียงรายไปปั่นอยู่เวียงป่าเป้า
ในกลุ่ม
โอเค
มันได้พอดีเลยได้
ได้เขาใส่
ตายมานะ
นะครับผมก็คุณแตงเป็นคนจับนะครับ
ตัวใหญ่ได้พอดีเลย
พร้อมกับสักขีพยานทีมวินเทจรามาทูและทีมรามาทูครับผม
ไม่ได้เล่นพักเล่นพวกนะ
ครับผม
ตอนนี้ปั่นอยู่
ขอบคุณมากครับทุกคน เย
เดี๋ยว
้
ชื่อมันมีชื่ออยู่แล้วมั้ง
ลองดูชื่อคนอื่นดิมีไหม
หมอแล้วปิดแล้ว
ลองดู
อ๋อปิดแล้วครับปิดก่อน
ปิดแล้ว
เดี๋ยวจะหาว่าเราไอ้นั่นนี่
ปิดก่อน
ไอ้นี่สมมุตินะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เล็ก ไม่มีหรอก
AI I d u s อันนี้น่าจะเป็นชาวต่างประเทศครับผม
บอกว่าฝรั่งไว้ไม่ได้
โชคดีไป
ไม่เดี๋ยวฝรั่งเข้าได้
ไม่ได้คนนี้งาน